สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำราดหน้าเส้นใหญ่นะคะ ราดหน้าใส่หมู
เนี่ยตัวสามตัวสาม
ผักคะน้านะ ผักคะน้าอันนี้เราหั่นไว้ก่อนแล้วนะคะ
เนี่ยก็ผูกอย่างเงี้ยง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมาย
แล้วก็ใส่กล่องเก็บใส่ตู้เย็นไว้ เวลาจะกินก็เอามาล้างค่ะ
สามรหัสคุ้นๆ
ผักคะน้าไม่ค่อยสวยนะคะ ใบเป็นรูเต็มเลย แต่ก็รู้ว่ามันปลอดสารพิษนะ เพราะว่าหนอนมันเจาะค่ะ ก็มาล้างน้ำ 3-4 น้ำอะค่ะ เราจะไม่ล้างไว้ก่อนเก็บใส่กล่องนะ เพราะว่ามันจะเน่า เราก็ไม่รู้ว่าเราซื้อมาเราจะทำอะไรกินนะคะ ซื้อมารู้สึกว่ามัน4 กรัม 20 นะคะ ล้างให้เสร็จแล้วก็มาหั่นหมู หมูนี่ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนแรกกะว่าจะเอาแค่ชิ้นเดียวค่ะ แต่ตอนนี้เราทำเยอะ เพราะว่า คะน้าก็เอาหมดเลย แล้วก็ ของเครื่องปรุงหลายๆอย่างก็ใส่เยอะนะคะ ก็ เส้นก็ผัดเยอะก็เลย ทำหมูหมดเลยนะคะ ประมาณครึ่งโลได้ มีอันเก่าผสมกับอันใหม่ อันสีแดงๆที่หั่นอยู่นี่เป็นหมูเก่าที่เราซื้อแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ แล้วก็มันจะมีหมูใหม่ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อวาน แต่มันซีดมากเลย เหมือนแช่ฟรีซไว้นานนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูนะ เนี่ยหมูใหม่ ซีดแบบหั่นไปแล้วมันจะเป็นคนละสีเลยนะ ไม่รู้หมูปลอมหรือเปล่า คงจะฟรีซไว้นานอะ กินไปก็จืดๆนะคะ ก็หั่นไปหมดนี่นะ หั่นแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็มา เอาเส้นมาขยำกับซอสให้มันเป็นสีดำ เส้นนี่1 กิโลนะคะ จะใช้ไม่หมด ใช้ ไปประมาณค่อนถุงเนี่ยนะคะ ไม่ได้กินมื้อเดียว คือทำไว้แล้วก็กินหลายมื้อเลย อย่างวันนี้วันเสาร์อย่างนี้ก็กิน นั่นแหละค่ะ เช้าวันเย็น บางที ไปต่อเช้าวันพรุ่งนี้อีกนะคะ ทำทีเดียวเลย แล้วเวลาเส้นเหลือแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วน้ำราดหน้าเราก็เวลาจะกินเราก็ค่อยอุ่นนะคะ แต่ผักมันอาจจะเละไปนะ ถ้าอุ่นบ่อยๆ เส้นยี่ห้อนี้ไม่ดีนะคะ มันรู้สึกว่ามันร่วนๆ ยิ่งตอนผัดแล้วเละไปหมดเลย แล้วก็จะใส่ ซีอิ๊วดำหวานมาขยำให้มันเข้ากันนะคะ บางคนเขาเอาไปผัด เวลาผัดเส้นเนี่ย เขาเอาซีอิ๊วใส่ตอนนั้นนะ แต่ว่า บางทีมันก็ไม่ดำหมดทุกเส้นนะทุกคน เราก็เลยคิดว่าขยำก่อนดีกว่า มันอย่างน้อยมันก็เข้ากัน หมดทุกเส้นอะ อันไหนตรงไหนที่มันยังขาวอยู่เราก็ใส่ ซอสเพิ่มไปได้เลย ขยำไปจนให้มันทั่วกันนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันจุดแก๊สแล้วก็เอาเส้นลงไปผัดค่ะ น้ำมันนี่จะใส่น้อยใส่มากก็แล้วแต่ เลยนะคะ บางคนเขากลัวอ้วนไม่กินน้ำมันเยอะ เราว่าถ้ามันไม่มีน้ำมันเลยมันก็ผัดไม่ไปเลยนะเส้นอ่ะ มันก็ติดกระทะนะ เอาเส้นลงไปผัดค่ะ ผัดไปผัดมาพอคิดว่ามันสุกแล้วก็เอาเนี่ยแหละใส่ถาดเดิมเนี่ยแหละค่ะ ให้มันระบายความร้อนออก เสร็จแล้วก็พักไว้นะคะ ต่อไปก็จะมาหมักหมู อันที่จริงเราตัดต่อผิดนะเนี่ย เราต้องหมักหั่นแล้วหมักหมูเลยนะคะ หมูใส่ในถ้วยในชามอะไรก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดใส่ไปประมาณ2ช้อนนะคะ อันนี้เราดูสูตรมาจากใน YouTube นะ หลายๆสูตรรวมกันค่ะ รวมๆกันมั่วๆไปนะ มันก็กินได้เองแหละ เนี่ย อันนี้ซอสหอยก็ใส่ไปประมาณช้อนพูนๆนะคะ เขาบอกสูตรหมักหมูนุ่มนะคะ กินแล้วก็ไม่เห็นมันจะนุ่มเลย มันก็ปกตินี่แหละทุกคน ซีอิ๊วขาวใส่ไป2ช้อน แล้วก็ในสูตรก็ใส่น้ำมันพืชด้วย ก็ใส่ไปหน่อยนึง แล้วก็น้ำตาลทราย 2ช้อน แล้วก็ตอกไข่ใส่ไป1ฟอง เสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากัน แล้วก็พักไว้ประมาณ 15 ถึง ครึ่งชั่วโมงค่ะ บางสูตรเขาก็จะเอาไปแรปแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ นี่เราขี้เกียจยุ่งยากหลายขั้นตอน ตู้เย็นเราไม่ค่อยอยากเอาอะไรที่มันสดๆอย่างเงี้ยเข้าไปค่ะ มันจะเหม็นคาว แล้วมันจะต้องล้างกันยกใหญ่เลยตอนเนี้ย เราก็เลยเอาไว้ข้างนอกเลยแหละค่ะ ไม่ได้เอาใส่ตู้เย็นหรอก ระหว่างนี้ก็เอาหม้อตั้งน้ำใส่น้ำไปประมาณครึ่งหม้อติดแก๊สไว้นะคะ รอมันเดือด แล้วก็มาผสมแป้งข้าวโพดใส่น้ำค่ะ อันนี้เอาไว้ทำน้ำราดหน้าที่ให้มันยืดๆอะนะทุกคน เนี่ยเอาแป้งข้าวโพดแล้วก็ผสมน้ำเปล่าลงไป เราใส่เยอะกว่านี้นะคะ อันนี้คือมันถุงนี้มันหมดแล้ว เราก็เลยไปเอาในกระป๋องมาใส่เพิ่ม แต่จะมีกระป๋องเก็บไว้นะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ กะอันนี้ก็คือ1หม้อใหญ่ๆ ถ้าทำแค่ถ้วยเดียวก็ใส่แค่ประมาณช้อนเดียวพอค่ะ แป้งอะนะ ให้น้ำมันยืดๆ แต่เราก็ไม่ชอบแบบว่ามันยืดมากอะนะคะ มันไม่ค่อยน่ากิน เอาแต่พอดีพอดี แล้วก็คนคนคนไปให้แป้งมันละลาย ระหว่างนี้น้ำในหม้อเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเทหมูหมักลงไป หมดเลย เสร็จแล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวเราไม่เอาน้ำมันเลยนะ เพราะกลัวเค็ม ใส่เต้าเจี้ยวไปประมาณครึ่งถ้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ รอมันเดือดอีกทีนึงแล้วก็ใส่ผักคะน้าค่ะ เดือดแล้วใส่คะน้าลงไป ใส่หมดเลยนะ ผักกะละมังนึงเมื่อกี้นี้ที่เราล้างให้ดูอะค่ะ อันนี้เราทำผิดขั้นตอนนะ ถ้าเราปรุงรสก่อนนะคะ แล้วใส่คะน้าที่หลังอะ เราจะควบคุมได้ว่าเอาคะน้ากรอบแบบไหนนะคะ นี่เราใส่คะน้ากันก่อนเลยกับแฟนเรา แล้วก็มาปรุงรสทีหลังกลายเป็นคะน้ามันเละเกินไปอะค่ะ มันกลายเป็นไม่กรอบเลยเวลากินนะนะ แล้วก็ปิดฝาไว้ให้มันเดือดค่ะ พอเดือดปุ๊บก็มาปรุงเครื่อง ใครจะใส่อะไรก็ใส่ไปนะคะ สำหรับเราก็ชูรส ซีอิ๊วขาว น้ำปลารสดี น้ำตาล
รสดีอะ
นะคะ ใส่ปรุงไปแบบนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่ซอสหอยกันหรือเปล่านะ แต่เราไม่ได้ใส่ลงไปนะคะ พอชิมได้รสแล้วเราก็จะมาเทแป้งข้าวโพดที่เราผสมไว้นะคะ ที่เป็นผสมน้ำขาวๆไว้น่ะ ที่ทำให้ราดหน้ามันยืดอะนะ เนี่ย อันนี้ก็คนไป พอชิมได้รสชาติแล้วก็จะใส่แป้งข้าวโพดนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำมันยืด เนี่ย หม้อหนึ่งเราก็ใส่ไปเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะ ก็พอดีค่ะ คนต่ออีกนิดหน่อยนะคะ ให้มันกระจายทั่วกันนะ แป้งข้าวโพด เนี่ยค่ะ มันก็จะเริ่มยืดแหละ ของเราเอาแบบนี้พอนะ เราจะไม่ชอบแบบ โอ้โห แบบยืดแบบเป็นเมือกอย่างนั้นเลยค่ะ ไม่น่ากินเราว่านะ ของเราเอาแค่นี้ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็มาคีบเส้นใส่จาน กินเยอะก็คีบเยอะ กินน้อยก็คีบน้อยค่ะ อันนี้คีบเยอะไปหน่อยนะคะ กินไม่หมด แล้วก็ตักน้ำราดหน้าราดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่กระเทียมเจียวปรุงเครื่องนะคะ ใส่กระเทียมเจียวเสร็จแล้วก็จะใส่พริกป่นน้ำปลาน้ำส้มสายชูน้ำตาลอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วแต่ใครกินรสไหนนะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ Subscribe ยังไม่มีค่ะ พูดผิด